โครงการอุปสมบทบวชชีพรหมโพธิ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและก็ถวายเป็นพระกุศล แด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ของมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ที่มีท่านพลอากาศเอกนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญ เป็นผู้ประสานศรัทธา คัดสรรกุลบุตรและกุลธิดา เดินทางมารับการบรรพชาณภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และอุปสมบทณพระอุโบสถวัดไทยพุทธคยา ในเมตตาธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์ เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาวนพระธรรมทูตประเทศอินเดียเนปาล ในโครงการดังกล่าวนี้อาตมาได้รับมอบหมายให้ดูแล โครงการ ที่นำพาคณะพระนวกโพธิและผู้ปฏิบัติธรรม จาริกบุญปฏิบัติธรรม ไปในจตุสังเวชนียสถาน คณะของพวกเรานั้นได้เดินทางมาถึงวัดไทยพุทธคยา ก็ได้เข้ารับการบรรพชาณภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ต้องบอกว่าพิธีกรรมนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ และก็เป็นโอกาสสำคัญของผู้ชาย ที่มีโอกาสได้บวชณภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นโอกาสที่ทำได้ยาก อีกทั้งยัง เปิดโอกาสให้สตรี ที่ได้มาปรงผมบวชชีพรหมโพธิและผู้หญิง ที่ได้มาบวชถือศีลปฏิบัติธรรม ซึ่งโครงการดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมแบบเข้มข้น เพราะเรานั้น นะถือศีลระดับสูง และก็ปฏิบัติธรรมไปในจตุสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบล เรามีพระธรรมวิทยากรมีพระอาจารย์พี่เลี้ยง คอยดูแลให้ธรรมะ ตลอดเส้นทางของการเดินทาง กิจวัตรกิจกรรม ทุกๆวันที่เราได้กระทำนั้นล้วนแล้วแต่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่ง
ในโครงการอุปสมบทพระนวกะโพธิในโครงการนี้อาตมาภาพก็ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์ เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นพระธรรมวิทยากรก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการได้ ปฏิบัติหน้าที่นี้ในการได้ให้คำแนะนำ กับพระนวกะโพธิในข้อปฏิบัติต่างๆที่จะต้องรู้จะต้องปฏิบัติ ในระหว่างการเดินทางก็ยังคงทำกิจวัตรเหมือนกับการอยู่ในวัดเช้าก็สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นก็สวดมนต์ทำวัดเย็น และบทที่ได้นำพาให้พระนวกะโพธิสวดเป็นประจำทุกวัน บางวันก็สองรอบบางวันก็สามรอบก็คือบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรซึ่งบทนี้เป็นบทแรกเรียกว่าปฐมเทศนาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรง ประทานปฐมเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจบลง พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ท่านก็ขอบวชในศาสนานี้สังฆรัตนะหรือพระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในศาสนานี้ด้วยการฟังธรรมบทนี้จึงเห็นว่ามีความสำคัญมากจำให้ได้แต่ในช่วงระยะเวลาเก้าวันสิบวันก็ได้นำพาสวดเพื่อเป็นพื้นฐานในการที่จะทรงจำต่อไปในอนาคตเจริญพร
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าได้มาบวชเนี่ยแล้วก็เป็น มาบวชในดินแดนที่เป็นดินแดนของพุทธศาสนาด้วย แล้วนอกจากนี้ยังได้มีโอกาสที่จะได้เคารพ สักการะนะฮะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าของเรา ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน หรือแม้กระทั่งสถานที่ที่แสดงโอวาทปาฏิโมกข์ต่างๆ ต้องขอบอกเลยนะฮะว่าอาตมาเนี่ยประทับใจทุกสถานที่เลย แต่ถ้าจะให้เลือกเลยเนี่ยเพราะว่าเป็นสถานที่แรกเลยที่มาก็ขอเลือกเป็นสถานที่แรก คือใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เรียกว่าบรรยากาศที่เข้ามานี่ถึงกับขนลุกเลยฮะเพราะว่าได้พบสถานที่ที่จริง เราไม่ได้มีแค่ประเทศไทยเราเท่านั้นนะครับ มี หลายๆประเทศเลยที่นับถือศาสนาพุทธคนมากมายมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็มาร่วมกันสวดแล้วก็ทำบุญใหญ่ต่างๆที่บริเวณนั้น จึงประทับใจที่ที่แห่งนั้นมาก ประสบการณ์ที่ดีเลยที่อาตมาได้ก็คือได้ภาวนาได้ฝึกจิตได้ รู้ถึงศีลใน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ได้รู้ถึงการปฏิบัติตัวของสงฆ์ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้มีความรู้สึกว่าภูมิใจนะฮะที่เป็น พุทธศาสนิกชนคนหนึ่ง
อาตมา พลอากาศเอกพงศธรชัยเสน ฉายาเขมะคุณโพธิมีความยินดีที่ได้ มีโอกาสมาร่วม คณะทำบุญ กับโครงการของมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่สำคัญในการจรรโลงสังคม และก็ ช่วยรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำให้เกิดจิตศรัทธานะครับตามที่ท่านคุณหมอจวดหรือพลอากาศเอกนายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญ ได้บอกให้ สาธุชนหลายๆท่านมาร่วมโครงการเป็นโครงการที่พุทธศาสนิกชนควรให้ความสำคัญและก็เห็นความสำคัญในการปฏิบัติธรรมตามแนวทางของ พุทธศาสนาซึ่งมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นองค์ศาสดาของพุทธศาสนานั้นการมาปฏิบัติธรรมที่ดินแดนพุทธภูมิโดยเฉพาะที่ประเทศอินเดียเนปาลนะจะเป็นการปฏิบัติธรรม ที่ได้บุญ อย่างมากนะครับแล้วก็เป็นการกล่อมเกลาจิตใจของพวกเราพุทธศาสนิกชนซึ่งน้อยนักที่จะได้ปฏิบัติอย่างจริงจังและเพียบพร้อม ด้วยจริยวัตรทั้งกายและใจและวาจาอันนี้เป็นสิ่งที่อาตมาประทับใจในการปฏิบัติธรรมกับโครงการของ มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ที่ประการสำคัญคือเราได้ไปชมแล้วก็ได้กราบพุทธสถานนะสี่สังเวชเป็นสถานที่สำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสธรรมะต่างๆไว้ตามสถานที่ต่างๆอาตมาประทับใจมากที่สุดก็ที่เจดีย์พุทธคยาหรือว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งอาตมาได้มีโอกาสบวชบรรพชาอุปสมบทนะที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะก็ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่นะที่จะได้อนุโมทนาบุญนี้ให้กับสังคมไทยและก็ชาวโลกนะครับรวมทั้งครอบครัวของอาตมานะครับให้ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาและขอให้โลกนี้ประสบแต่สันติสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
สู่ การที่เราได้มีโอกาสได้บวชถือว่าเป็นบุญกุศลของของตัวของกับผมเองข้าพเจ้าเองเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าอายุก็ค่อนข้างที่จะเยอะตอนแรกคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้บวชแล้วนะครับ การที่เราเกิดมาเป็นคนและเป็นคนไทย อยู่ในครอบครัวที่นับถือพุทธศาสนา เกิดมาในขณะที่ศาสนาพุทธยังคงมีผล ต่อจิตใจของชีวิต ของครอบครัวทั้งบิดามารดาในสังคมไทย เรามีโอกาสที่จะได้บวชถือว่าเป็นบุญกุศลเป็นอย่างยิ่งแล้วได้มีโอกาสได้ปฏิบัติธรรมหลายครั้งได้คบเพื่อนผู้นับถือพุทธศาสนาแต่อย่างไรก็ตามยังไม่สู้เท่ากับการที่เราได้มีโอกาสที่จะได้ เข้าสู่การอุปสมบทในครั้งนี้เพราะฉะนั้นจึงถือได้ว่าการครั้งนี้เป็นเป็นบุญเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของตัวข้าพเจ้าเองในครั้งนี้ได้อธิษฐานไว้กับตัวเองว่าถ้าข้าพเจ้าเป็นผู้ที่จะสามารถทดแทนบุญคุณของทั้งพ่อทั้งแม่ซึ่งล่วงลับไปแล้วได้ขอให้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสได้บวชในครั้งหนึ่งก่อนที่จะเสียชีวิตในวาระสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนได้ร่วมจิตอธิษฐานในการรับผลบุญของข้าพเจ้าที่ข้าพเจ้าส่งให้ทุกคนและเชื่อว่าทุกคนจะรับผลบุญนี้อย่างแน่นอน
ก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์จวดแล้วก็พี่โป่งแล้วก็พี่อูนะคะที่กรุณาแนะนำโครงการดีๆเช่นนี้ค่ะก็ได้ยินมานานแล้วนะคะแล้วก็มีความตั้งใจอย่างสูงเลยที่อยากจะมาร่วมโครงการนี้ถือว่าครั้งนี้เป็นโอกาสอันดียิ่งค่ะที่ได้มาร่วมโครงการแล้วก็ได้มีโอกาสบวชชีพรหมโพธิมีชื่อสมญาว่ายานาภาสาภิกาโพธิค่ะ ก็รู้สึกอิ่มเอมใจมากๆเลยนะคะตลอดการเดินทางมีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ได้ความทรงจำดีๆได้เจอกัลยาณมิตรดีๆและที่สำคัญได้รับรู้ถึง ความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาและได้รับรู้ตระหนักรู้แล้วก็ได้สัมผัสว่า พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์มีจริง ไม่น่าจะบ่อยครั้งนักที่จะได้มีโอกาสมาร่วมโครงการดีๆเช่นนี้และได้มาร่วมบวชในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยค่ะได้ทั้งการทำบุญได้ทั้งการบวชได้กัลยาณมิตรดีๆ ก็คิดว่ากลับไปคงจะได้บอกบุญและเป็นสะพานบุญให้หลายๆท่านได้รับทราบว่ามีโครงการดีๆเช่นนี้และพระพุทธศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองมากๆจริงๆทั้งในอินเดียเนปาลและในใจของทุกๆคนค่ะ
งานนี้ได้มากับมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ไม่ใช่ครั้งแรกในชีวิตเป็นครั้งที่สิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ นับไม่ถ้วนแล้ว แต่ว่ารอบนี้เนี่ยมาเป็นจิตอาสาที่จะช่วยประสานงานในการดูแลคณะที่มาทั้งหมดนะคะคณะนี้ก็จะมีทั้งคนที่เคยมีประสบการณ์เรื่องอินเดียมาแล้วกับคนกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่เคยมาเลย ก็ได้เห็นค่ะว่าการที่เราได้ใช้เวลาและพลังงานของเราเพื่อสนับสนุนให้คนอื่นได้เข้าใกล้พระพุทธองค์ได้เพิ่มศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ยมันก็เป็นความอิ่มใจนะคะแล้วก็แม้จะไปมาหลายครั้งแล้วเนี่ยแต่ก็มีบางสถานที่ที่ยังไม่เคยไปค่ะ สำหรับพระธรรมวิทยากรคือพระอาจารย์ที่บรรยายประจำรถ เป็นสีสันแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางแสวงบุญในสังเวชนียสถานทั้งสี่แห่งค่ะ ส่วนตัวได้ช่วยงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์นะคะ แล้วก็ได้เคยให้การอบรมเรื่องการใช้สื่อกับคณะพระธรรมทูตด้วยนะคะ ก็เข้าใจอยู่แล้วว่าตรงนี้ผ่านกระบวนการคัดเลือกมาอย่างดี แต่ในคณะของเราเนี่ยได้ number one นะคะ พระคุณเจ้าเป็นเหมือนตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ จึงเป็นชั่วโมงเรียนพระพุทธศาสนาแบบเข้มข้นนะคะ เรียนกันจนแบบว่าลูกศิษย์ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียวนะคะ การเดินทางครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะในการแสวงบุญอินเดียเนปาลของมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ มั่นใจว่าครั้งที่สองมีแน่นอน แล้วก็การจัดแต่ละครั้งต้องได้รับแรงสนับสนุนจากผู้มีอุปการะคุณผู้ใจบุญทุกท่าน และแรงศรัทธาจากผู้ที่อยากมาร่วมทริปนะคะ ประสบการณ์อย่างนี้ภาษาพระเขาเรียกว่าปัจจัตตังนะ รู้ได้เฉพาะตน ถ้าใครอยากจะรู้ก็ต้องมา และมูลนิธิก็จะได้จัดต่อได้นะคะ